ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณธนพรคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณอรดาแล้วก็คุณอังคณางค่ะ
ค่ะ ราคาน้ำมันก็น่าจะได้รับอานิสงส์บวกนะคะ เพราะว่าตัวเลขเศรษฐกิจฝั่งอเมริกาเมื่อคืนนี้ดีทุกตัวเลยนะคะ ตลาดหุ้นก็ฟื้นขึ้นมาได้ ราคาน้ำมันก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเมื่อคืนนะคะก็ตัวทั้งเวสเท็กซัสแล้วก็เบรนท์เนี่ยก็มีการ rebound กลับขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ
ค่ะ
ตัวเวสเท็กซัสเนี่ยก็ขึ้นมาสิบสี่เซนต์นะคะมาปิดอยู่ที่เก้าสิบห้าเหรียญอีกสามสิบสองเซนต์
อืม
ส่วนเบรนท์ก็ขึ้นมาเพียงแค่สิบเซนต์นะคะปิดอยู่ที่หนึ่งร้อยหนึ่งเหรียญกับอีกยี่สิบหกเซนต์ค่ะ
ค่ะ ก็ถือว่าปรับขึ้นมาไม่มากนัก
ใช่ค่ะก็จริงๆแล้วก็มีปัจจัยที่มากดดันราคานะคะก็คือว่าในเรื่องของท่อส่งน้ำมันดิบจากทางแคนาดามายังสหรัฐเนี่ยที่ได้มีการปิดไปเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนื่องจากว่าเกิดภาวะน้ำท่วมที่แคนาดานะคะก็เลยทำให้มีการปิดท่อส่งไปซึ่งล่าสุดเนี่ยก็มีข่าวว่าท่อส่งบางส่วนก็ได้กลับมาดำเนินการแล้วนะคะก็เลยทำให้ความกังวลในเรื่องของตัวน้ำมันที่จะส่งมาจากแคนาดามายังสหรัฐเนี่ยก็ลดลงไปก็เป็นปัจจัยที่ที่มากดดันราคาเมื่อวานเนี่ยทำให้ปรับขึ้นเพียงเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ทีนี้แนวโน้มในสัปดาห์นี้เนี่ยนะคะเหลืออยู่สองวันทำการเนี่ยประเมินทิศทางราคาน้ำมันยังไงบ้างคะ
ค่ะก็คิดว่าจริงๆราคาน้ำมันก็มีโอกาสที่จะ rebound กลับขึ้นมาได้นะคะโดยที่จริงๆก็ต้องติดตามดูตัวเลขเศรษฐกิจที่จะประกาศในช่วงท้ายนี้นะคะก็จะมีตัวเลข
ค่ะ ค่ะ
จี ดี พี ของสหรัฐประกาศครั้งสุดท้ายสำหรับไตรมาสหนึ่งนะคะที่ที่จะประกาศในวันนี้แล้วก็ในวันพฤหัสกับศุกร์เนี่ยก็จริงๆก็มีอีกหลายตัวเลยอย่างเช่นตัวการใช้จ่ายของผู้บริโภคนะคะหรือว่าตัวเลขการการจ้างงานของสหรัฐด้วยก็ต้องติดตามดูว่าตัวเลขเนี่ยจะออกมาเป็นอย่างไรนะคะซึ่งถ้าออกมาดีจริงเนี่ยก็อาจจะทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยอาจจะขยับกลับขึ้นมาได้เล็กน้อยค่ะ
อืม
เมื่อวานนี้ถ้ามาดูราคาน้ำมันสำเร็จรูปที่สิงคโปร์จะเห็นได้ว่าดีเซลนี่บวกขึ้นมาสองเหรียญกว่าเลยเหรอคะคุณธนพรคะ
ค่ะก็ที่ดีเซลขึ้นมาเยอะนะคะก็เป็นในเรื่องของความต้องการมาจากทางอินโดนีเซียนะคะที่ที่มีเพิ่มเข้ามาในตลาดเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยเขามีปัญหาเรื่องก๊าซธรรมชาติในประเทศนะคะก็เลยทำให้มีความต้องการตัวน้ำมันดีเซลเนี่ยมาใช้ในภาคการผลิตไฟฟ้าเพิ่มขึ้นนะคะก็คิดว่าน่าจะเป็นช่วงระยะสั้นๆเท่านั้นนะคะก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยก็คิดว่าราคาน้ำมันน่าจะน่าจะเริ่มทยอยลดลงบ้างแล้วค่ะสำหรับตัวดีเซลค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะบ้านเราค่าการตลาดตอนนี้ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะคะมีโอกาสบ้างไหมคะในการที่จะมีการปรับราคาหน้าปั๊มลง
จริงๆก็ดูแล้วถ้าดูจากค่าการตลาดล่าสุดของกลุ่มแก๊สโซฮอล์เนี่ยตอนนี้อยู่เหนือสองบาทแล้วนะคะก็
ค่ะ
ค่ะ
จริงๆก็มีความเป็นไปได้นะคะที่จะปรับราคา หน้าหน้าปั๊มของเราลงนะคะแต่ว่าส่วนดีเซลเนี่ยก็ใกล้ใกล้ใกล้สองบาทแล้วนะคะก็คิดว่าราคาคงไม่ปรับแต่ว่าอาจจะมีการไป
เงินเก็บเข้ากองทุน
ปรับในตัวกองทุนแทนค่ะ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะคุณธนพรวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ
อืมค่ะก็เดี๋ยวรอดูค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก็ต้องรอลุ้นกันนะคะจะมีประกาศหรือเปล่าเพราะว่าค่าการตลาดเนี่ยก็อยู่ในทิศทางค่อนข้างที่จะสูงแล้วเกือบสองบาทด้วยกันนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม ค่ะแต่ก็ต้องดูด้วยว่าของดีเซลนี่คงไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะเพราะว่าพอค่าการตลาดสูงๆเนี่ยกองทุนก็จะมีการประชุม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็เก็บเงินเข้ากองทุนเพิ่มนะคะแต่ถ้าเกิดว่าช่วงไหนที่มีแนวโน้มจะปรับขึ้นกองทุนก็จะลดการจัดเก็บก็เป็นเครื่องมือที่บริหารไม่ให้น้ำมันดีเซลเนี่ยเกินสามสิบบาทนั่นเอง
อือฮึ ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ